ก้อยมะเขือเทศพะนะพี่น้อง มาเด้อ มะเขือเทศสองสี สีเหลืองกับสีแดงกับมะนาวปนกัน คือแซ่บมากค่ะ ก้อยมะเขือเทศรับวิตามินซีค่ะ คุณขามา มา แซ่บ สวัสดีค่ะ มาพ้อๆ คนไทยในตูนิเซียแล้วค่ะ มื้อนี้ หลังจากขึ้นไลฟ์สดแล้วก็ต่อเนื่องอยู่นี่ล่ะค่ะ แถวนี้อากาศดีมื้อนี้ข้างนอกเนาะค่ะเนาะ บ่มีหยังกินอีกแล้ว <laughs> มื้อนี้ได้หยังวะติ ก้อยบักนาวค่ะ ก้อยบักนาวกับบักเขือเทศสองสี สีเหลืองกับสีแดง รับวิตามินซีเนาะค่ะเนาะ มา มา รับวิตามินซี สร้างภูมิคุ้มกันต้านเชื้อกันค่ะ ก้อยบักนาวใส่น้ำปลาร้านะคะ ผงชูรส ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ข้าวคั่วกับพริกป่นเข้าไปเนาะจ้ะ แซ่บคัก แซ่บอีหลีเบิ่ง ซิมสะเดิดเลย บักพริกเผ็ดเผ็ดจ้า เบิ่งเบิ่ง ข้าวคั่ว น้ำปลาร้าเทใส่เนาะค่ะเนาะ มา ส่ำนี้กะกินเนาะจ้ะ รับวิตามินซี ว่างๆ อากาศเย็นๆ มากินนำกันจ้ะ มาคำแรก บักเขือเทศอันนี้แซ่บๆ จ้ะ มันส้มๆ หวานๆ เนาะ ซื้อมา มากิน รับวิตามินซีกันจ้ะ คำแรกมา ใส่ไปเลย สามสหาย สีเหลือง สีแดง แล้วก็บักนาว ตุ้ยเอาน้ำมัน มาค่ะ คำแรก <laughs> เปรี้ยวหวานเผ็ดนัว แซ่บคัก ลูกสาวอยู่กินนั่นมา จ้ามา มาตักให้ บักนาวแซ่บๆ ไม่กินก็ตักคืนให้ออกมา ลูกสาวมักกินบักนาวจ้ะ แม่มักกินบักเขือเทศ เดี๋ยวเห็นบ่จ้ะ มา มา แซ่บดี ก้อยสามสหาย บักนาว บักเขือเทศ สองสี สีเหลือง สีแดง มาค่ะ กินมะเขือเทศลูก ลูกสาวว่ามักกินมะเขือเทศ ทาปากดำๆ กินก้อยบักนาว ก้อยบักเขือเทศ แซ่บ มันหอมบักขั่ว เผ็ดไปเนาะจ้ะเนาะ มาเด้อน้องหน่อย ยายกลม ราตรี อัญญา น้องแคลรี่ มากินนำกัน ส่ำนี้ก็กินได้ อาหารว่าง มื้อนี้ฝนตกรินแต่ว่าอากาศดีจ้ะ บ่หนาวแฮง เผ็ด เอามาแต่ไทยจ้ะ ซื้อปอกมา มาหยัดนุ่นเอา ยำดือบักนาวผสม ว่าบักเขือเทศแซ่บ ใส่ซ้ำกัน ใส่นำกันไปเลย มะนาวไหม ลูกสาวมักกินบักนาว กินได้เป็นหน่วย ยืดหลาย ที่แม่มักกินอยู่แต่ว่าบ่กินได้ปานนั้น <coughs> หอมน้ำปลาร้า คือแซ่บ <coughs> ทั้งแซ่บทั้งส้ม อ้ายเอ้ย ลูกข่อยกินบักนาว เอาบักนาวใส่หน่อยหนึ่ง มา มาม่าทำไมใส่น้อยจังพะนะ <coughs> เอา ถ้าลูกชอบก็ใส่อีกเลยลูก ว่าซั่นดอก ป้าแซ่บ ขอน้ำหน่อยลูก เผ็ด แซ่บ สุดยอด ก้อยบักนาว ใส่มะเขือเทศ <laughs> ไปเอาอีกหรือเปล่า ไปเอามะนาวมาหั่นดีกว่า มันมีแจ่วเหลืออยู่ ลูกกินบักนาวเหรอ ที่แม่ได้กินมาจากตอน <laughs> ส้ม น้ำซืนหมกกอกจ้ะ ลองมึงเด้อจ้ะ มะเขือเทศอันนี้แซ่บอีหลีนี่ มีสีเหลืองกับสีแดง มักกินจ้ะ ซื่นหมอกกอก นั่งไห้ละลูกสาว พริกเผ็ด ตั้งใจเฮ็ดเผ็ดจ้ะ นัวน้ำปลาร้า <coughs> ปาด แซ่บนัวค่ะพี่น้อง ซื่นหมอกกอก สุดยอด ลองเด้อ ผู้ใดอยากลอง รับวิตามินซี ดีพร้อม ซื่นหมอกกอกพร้อม ก้อยสามสหาย <laughs> หาแนวเฮ็ดไปได้ข่อยก็ได้เนาะจ้ะเนาะ ค่ะ กะเป็นคลิปสั้นๆ เนาะค่ะเนาะ กินไปม่วนไป รับวิตามินซีไป แซ่บแซ่บนัวน้ำปลาร้า ผู้ใดอยากเฮ็ดนำก็เฮ็ดเด้อจ้ะเด้อ เนาะ กินแล้วส่ำนี้กะสิลากันไปส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งเป็นกำลังใจ มักกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะเด้อ พอเป็นกำลังใจให้คนไทยในตูนิเซียนะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงกันสุขคนเด้อค่ะเด้อ โอ้ย เสียงเริ่มแล้วนะพี่น้อง ขอโทษ ขอโทษ ขออภัยจ้า